ตอนที่59เขาต้องตาย มองดูแม่หนูน้อยตรงหน้าอันตะลึงเดิมทีนึกว่าเธอจะหลบเขานึกไม่ถึงกลับเป็นฝ่ายบุกเข้ามา เขายิ้มแย้มแม่หนูน้อยหนูอยากถามคำถามฉันหรือ เมื่อได้ฟังนักเรียนที่อยู่รอบๆมองมาเมื่อเห็นแม่หนูน้อยน่ารักบ้องแบ๊วก็แปลกใจว่าเธอจะทำอะไร โจโจพลันเงยหน้ามือกดแผ่นยันหล่อเลี้ยงวิญญาณไว้แน่นไม่ให้เสี่ยวเผิงทำอะไรจากนั้นก็ยิ้มให้เขาใช่ค่ะคุณปู่หนูมีคำถามอยากถามหลังเลิกเรียนคุณไปกับหนูหน่อยได้ไหมคะ เด็กหญิงตัวเล็กๆดูไร้เดียงสาพูดออกมากลับทำให้คนหัวเราะ อันยิ้มอย่างอารมณ์ดีแม่หนูน้อยหนูควรเรียกฉันว่าลุงสิปีนี้ฉันยังไม่แก่มาก หรือคะโจโจเอียงหน้ามองเขาและพูดอย่างไร้เดียงสาแต่ตอนนี้คุณอายุ81แล้วนี่คะ เมื่อได้ฟังยิ้มมุมปากของอันหายไปทันทีเขามองโจโจแล้วขยับแว่นตาลง เมื่อเห็นการกระทำนี้ฉินเริ่นดึงโจโจมาไว้ข้างหลังเขาทันทีท่าทางต้องการปกป้องเธอ เมื่อเห็นเขาทำเช่นนั้นอันก็หัวเราะออกมาจ้องหน้าพวกเขาแล้วพูดชัดถ้อยชัดคำได้สิฉันเองก็ไม่ได้เจอพี่ชายเธอมานานแล้วต้องระลึกความหลังดีๆเมื่อได้ฟังคณบดีรู้สึกแปลกใจด็อกเตอร์อันรู้จักกับฉินเริ่น แน่นอน ฉินเริ่นเป็นนักเรียนที่ดีที่สุดของมหาวิทยาลัยเราเขาเพิ่งอายุ10หน้าแต่สอบมัธยมปลายได้คะแนนเต็มเป็นเด็กที่ฉลาดมากคนหนึ่ง ได้ฟังสิ่งที่คณบดีพูดสายตาอันฉายแววภูมิใจสายตาที่มองฉินเริ่นนั้นเหมือนกับจ้องมองสิ่งประดิษฐ์ที่สมบูรณ์แบบซึ่งเขาเป็นคนสร้างขึ้นมา โจโจเกลียดสายตาที่เขาใช้มองพี่ใหญ่แบบนี้ที่สุดเธอยื่นหน้าไปมองเขาตกลงกันแล้วนะคะเลิกเรียนเจอกันค่ะ ได้สิอันมองสายตาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ของเธอ ฉินเริ่นกำหมัดแน่นอยากชกเขาสักหมัดแต่นึกถึงคำพูดของโจโจจึงได้แต่อดกลั้น หลังจากที่อันจากไปคณบดีดึงฉินเริ่นไปด้านข้างและถามว่ารู้จักกันได้อย่างไร ฉินเริ่นทำหน้าลำบากใจไม่พูดจา สุดท้ายโจโจเป็นคนพูดคุณปู่อธิบดีเขาไม่ใช่คนดีคุณอยู่ห่างจากเขาหน่อยนะคะอีกอย่าง เธอนับนิ้วอวบๆของเธอคุณปู่คณบดีคุณต้องป้องกันดูแลของในลิ้นชักในห้องออฟฟิศให้ดีอย่าให้ถูกขโมยไป เมื่อได้ฟังสีหน้าของคณบดีเปลี่ยนไปเขามองโจโจเธอรู้ได้อย่างไรว่าเขาใส่ข้อมูลการทดลองฉบับล่าสุดไว้ในลิ้นชัก นั่นเป็นผลการวิจัยล่าสุดของเขายังไม่ได้เปิดเผยเลย เขายืนอยู่ที่เดิมไม่ขยับฉินเริ่นเตือนเขาคณบดีไปดูหน่อยเถอะครับอย่างนั้นจะได้วางใจ ถ้าไม่แน่ใจก็โยนทิ้งไปเอกสารฉบับนั้นสำคัญมากคณบดีไม่กล้าประมาทจึงรีบร้อนกลับไปห้องทำงานตอนที่เข้าไปพบว่าอันยืนอยู่ข้างโต๊ะเขารู้สึกประหลาดใจแต่ก็เก็บสีหน้าด็อกเตอร์อันทำไมมาอยู่ที่นี่ อันหันหน้ามาพอดีนึกขึ้นได้ว่ามีเรื่องที่ยังไม่ได้คุยกับคณบดีจึงย้อนกลับมาเห็นมาประตูเปิดอยู่จึงเข้ามาคณบดีคงไม่ว่าอะไรนะครับ ไม่เป็นไรครับคณบดีส่ายหน้าเหลือบมองไปทางลิ้นชักอย่างเงียบๆนึกย้อนตอนที่เขาเข้ามาเห็นว่าอันกำลังจะเปิดลิ้นชักคำพูดของโจโจก็ผุดขึ้นมาในสมองทันที หรือเขาจะมาขโมยผลการวิจัยจริงๆเขาเป็นด็อกเตอร์อันนะ ไม่ว่าอย่างไรในใจของคณบดีก็เริ่มระแวดระวัง เวลาเที่ยงฉินเริ่นซื้ออาหารเต็มโต๊ะให้โจโจมองดูแม่หนูน้อยกินอย่างสบายใจเขายิ้มตามจากนั้นก็เอ่ยถามโจโจก่อนหน้านี้ที่เธอพูดกับอันหมายความว่ายังไงจะไปกับเขาจริงหรือ จริงสิโจโจผงกศีรษะถึงอย่างไรเขาก็มาเพื่อจับพวกเราพวกเราหนีไม่รอดไปเผชิญหน้ากับเขาตรงๆดีกว่า โจโจคิดได้ทะลุปรุโปร่งหนีไม่พ้นก็ยอมให้จับหนังตาของฉินเริ่นกระตุกอย่างแรก สุดท้ายเวลาผ่านไปตั้งหลายปีอันยังไม่ยอมแพ้ที่จะจับเขาไปทดลอง เขาอายุ81จริงหรือ จริงสิโจโจย่นจมูกทำเสียงเห่อแตงกวาแก่เคลือบสีเขียวแกล้งทำแอ๊บแบ๊ว ฉินเริ่นสำลักจนเกือบจะหัวเราะออกมามองแม่หนูน้อยอย่างเอือมระอากลับไปต้องพูดกับคุณย่าสักหน่อยอย่าให้โจโจดูละครเหลวไหลเด็กน้อยเรียนรู้ไวไม่แน่อาจเรียนคำพูดอะไรมาอีก แต่เมื่อคิดให้ดีโจโจพูดได้ไม่ผิด เมื่อครู่หัวข้อการบรรยายของอันก็คือการรวมตัวของเซลล์ใหม่การชะลออายุและย้อนวัย ด้วยเหตุนี้เขารู้สึกว่าอันนั้นผิดปกติก็มีเหตุผลแล้วอย่างนั้นทำไมเขาในตอนนี้ดูอ่อนวัยกว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วเสียอีก บางทีวิธีของโจโจนั้นถูกต้องมีแต่ต้องศึกษากันให้ลึกซึ้งถึงจะเข้าใจความเป็นจริง แต่พวกเขาไปกันสองคนมันอันตรายเกินไป เขาไม่กล้าให้โจโจเสี่ยงจึงพูดว่าฉันจะบอกกับลุงเล็กหน่อย ได้สิคะโจโจไม่คัดค้านไม่มีความกังวลแม้แต่น้อยในใจมีแต่ของอร่อยตรงหน้า ฉินเลี่ยได้ฟังคำพูดของเขาสายตาค่อยๆเคร่งขรึมได้ครับผมรู้แล้ว หลังจากวางสายโทรศัพท์เขากดโทรออกไปอีกหมายเลขน้ำเสียงเย็นเฉียบไร้ความอบอุ่นเอาข้อมูลห้องทดลองของอันเมื่อ10 ปีก่อนมาให้ฉัน สิ่งที่เก็บไว้เป็นเวลาหลายปีสุดท้ายก็ได้ใช้แล้ว ครั้งนี้อันต้องตายแน่ หลังจากบทเรียนคาบสุดท้ายฉินเริ่นจูงมือโจโจมาถึงหน้าประตูเมื่อกำลังจะออกไปรถคันหนึ่งมาจอดอยู่ตรงหน้าพวกเขาหน้าต่างรถค่อยๆลดลงอันมองพวกเขาแล้วยิ้มขึ้นรถเถอะ เขามองอันด้วยสายตาเย็นชาแล้วก็เบนสายตาไปมองโจโจ พวกเขาสองคนสบตากันแล้วขึ้นรถ พวกเธอใจกล้ามากอันมองพวกเขาอย่างชอบใจความกล้าของคุณก็มากเหมือนกันน้ำเสียงของฉินเริ่นไม่เปลี่ยนแปลงในตาเต็มไปด้วยความเย็นชากล้าลงมือในเมืองเหลียงซื่อของเราความกล้าของคุณไม่มีคนกล้าเทียบแล้ว เธอพูดถึงครอบครัวฉินหรืออันค่อยๆยิ้มพวกเธอไม่สังเกตหรือคนที่ตระกูลฉินส่งมาติดตามเราหายไปแล้ว เมื่อได้ฟังฉินเริ่นตกใจและมองออกไปด้านนอกหน้าต่างอย่างไม่รู้ตัว ตรงนั้นเป็นที่ที่เขาและลุงเล็กนัดกันไว้ตอนนี้ว่างเปล่าไร้ผู้คนสีหน้าของเขาพลันเคร่งเครียด เขาเปิดประตูรถคิดจะออกไปแต่ทันใดนั้นร่างกายเขาอ่อนแรงลงมือไร้เรี่ยวแรงแกวางยา นี่เป็นสิ่งที่ฉันถนัดไม่ใช่หรืออันยิ้มกว้างนอนเถอะอีกเดี๋ยวพวกเราจะไปสถานที่เก่าระลึกถึงวันเก่าๆเขากล้าหรือ ฉินเริ่นพยายามจับมือของโจโจด้วยสีหน้าเสียใจเขาไม่ควรบุ่มบ่ามเช่นนี้ตอนนี้โจโจติดร่างแหมด้วยเป็นความผิดของเขา เขายังคิดไม่ทันจบเขาไม่สามารถต้านทานผลของยาได้อีกต่อไปจึงเข้าสู่ห้วงนิทราลึก มองดูพวกเขาอลยิ้มไปกันเถอะ เขาหัวเราะอย่างสะใจไม่ได้สังเกตที่นั่งแถวหลังมือน้อยๆที่ถูกฉินเริ่นกุมเอาไว้ขยับเบาๆแผ่นยันใบหนึ่งไร้เสียงไร้เงาตกลงบนผมของอัน หลังจากการกระทำทั้งหมดขาเล็กๆของโจโจกางออกและหลับตามไป พี่ใหญ่บอกว่าอีกตั้งหลายชั่วโมงกว่าจะถึงเธอนอนหน่อยดีกว่าเติมพลังเอาไว้ เวลาค่อยๆผ่านไปตอนที่ฉินเริ่นตื่นขึ้นมามีแต่เสียงสีขาวพุ่งเข้ามาในดวงตารอบๆล้วนเป็นกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ เขาคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างดี จู่ๆก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้เขาหันไปมองด้านข้างปรากฏว่าโจโจกำลังนอนอยู่ตรงนั้นสถานการณ์เดียวกับเขามือและเท้าล้วนถูกมัดฉับพลันนั้นเขาดิ้นรนอย่างแรง อย่าเสียแรงเปล่าเลยอันเดินมา10 ปีก่อนหมายเลขหนึ่งมีประสบการณ์แล้วไม่ใช่หรือนี่คือสิ่งที่ทำมาจากเพชรที่ยากที่สุดในโลกฟันแทงไม่เข้าและไม่มีใครสามารถหลุดพ้นได้ ด้วยความโชคดีของนาย ห้องทดลองนี้ฉันทำขึ้นมาใหม่ไม่มีใครหาเจอ อย่างนั้นหรือเสียงเด็กน้อยดังขึ้นมาขัดจังหวะเขา อันค่อยๆหันกลับมารูม่านตาค่อยๆหรี่ลง